ต้องไปสนใจจะเห็นอะไรก็ตามเอาอาลิสัตสีเป็นจับเกิดไม้ดับไม้ถ้าเกิดดับไร้สาระโยนทิ้งทิ้งให้หมดนะผู้ชาบอกให้เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมลมมาด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ ทำเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิน้นเอเสวันโตทุกขสัตว์นั่นแหละคือที่สุดของทุกขนีสอนกับคนแก่เลยนะมาลุงกายบุตรและเป็นธรรมะที่ทําให้หลุดพ้นได้เร็วด้วยนะอย่าไปเพลิดเพลินต่ออารมณ์ นะสีเสียงอะไรเนี่ยเวลาโยมเห็นอะไรก็ตามมันต้องใช้วิญญาณไปเห็นวิญญาณไปรู้แล้วโยมจะปล่อยวางวิญญาณได้อย่างไรในเมื่อโยมยังมีความกำหนัดในวิญญาณเพลิดเพลินในวิญญาณซิเนหาในวิญญาณวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงวิญญาณเป็นอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนเรามีแต่ต้องเห็นโทษในวิญญาณไม่เพลิดเพลินในวิญญาณไม่กำหนัดในวิญญาณแล้วปล่อยวางวิญญาณใช่ไหมจิตมโนวิญญาณเราต้องปล่อยวางมันเพราะมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นอนัตตา